คนคนนี้กำลังมีใจแอบชอบเราอยู่หรือเปล่าแหมเลือกกองไพ่ที่อยู่ตรงหน้านะคะกองหมายเลข1ค่ะกองหมายเลข2เป็นตัวแทนหยิบให้นะคะคลิปนี้นะคะโชคชะตานำพาให้คุณมาเจอคลิปนี้นะถือว่ามาฟังคำตอบกันค่ะหรือใครอยากจุใจในเรื่องของการดูดวงความรักราศีคู่คู่แท้เนื้อคู่คู่สมพงษ์ไปดูที่ช่องนะคะจะมีการจับคู่ให้แล้วลองไปลงเสี่ยงดวงดูอ่ะเรามาว่ากันดีกว่าว่าคนคนนั้นเขามีใจแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่านะคะคนที่เลือกกองหมายเลข1นะคะไม่ได้นะคะอาจจะเป็นเราที่คิดไปฝ่ายเดียวหรือเปล่าคะไม่น่าจะมีเกณฑ์อะไรเกิดขึ้นนะคะมาดูกองที่2นะคะเขาแอบชอบเราอยู่หรือเปล่านะแน่นอนที่สุดค่ะเขาแอบชอบคุณอยู่ค่ะและเขาก็แอบรักคุณมานานด้วยมีโอกาสที่เขาอยากจะสารภาพรักกับคุณด้วยนะคะกำลังรวบรวมกำลังใจแล้วก็หลายๆคนก็เชียร์ให้เขาสารภาพรักกับคุณเขาแอบชอบคุณมานานค่ะใจตรงกันนะคะเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเลยทีเดียวจ้า